แค่นี้เองเบาลง
ค่ะ
แต่ถ้านิ้วชี้เนี่ยเขี่ยเนี่ยหนักขึ้น
เอ้ยจุดเรียกรถอยู่ไหนไม่ไหวแล้ว จริง ไป
ไปถึงสนามเดียวไม่เรียกรถให้ถึง20กิโลต้องขับให้ได้23กิโลไม่แขนเอาคืน เอาคืน ถึงแล้วนะคะ สนามสกายเลน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไง พี่จะแนะนำว่าเวลาเรามาถึงที่เนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายมากไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย เอาแค่ตัวมาก็พอ เพราะว่าทุกอย่างเขามีให้หมดเลย <laughs> พอลุงพลังพอลุงพลัง ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย อันนี้เป็นเสบียงเอามาไว้ ทานข้างในเผื่อหิว เดี๋ยวเราจะไปดูแขกรับเชิญของเราว่าเป็นใครนะคะ แล้วเรายังไม่ได้บอกเขานะว่ากี่โล ครึ่งชั่วโมงผ่านไป
ความจริงพี่จะเล่นคนเดียวก็ได้
แต่ต้องมานั่งรออะไรไม่รู้เนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะไปเองแล้วนะไม่รอแล้วนะหงุดหงิดลมเสีย <laughs> เดี๋ยว
ไม่โกรธใช่ไหมคะ
ไม่โกรธไม่โกรธเดี๋ยวไปถึงในสนามเดียวไม่เรียกรถให้ถึง20กิโลต้องขับให้ได้23กิโล ไม่แขนเอาคืนเอาคืน อ่ะในที่สุดก็มาเหรอนึกจะไม่มานี่กำลังจะเข้าไปัขี่ไม่รอแล้วเนี่ยสวัสดีสวัสดี
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ไปไหนกันมาไปช้าเลยขนาดเนี้ย
นี่มาแบบไม่ได้นัดกันเลยนะครับเนี่ย
นี่มาปิกนิกกันเหรอมาขี่จักรยานหรือมาปิกนิก
นี่ไงมา แบบไม่ได้นัดไงติดไมค์อะไรพร้อมหมดแล้ว
เหรอ
เนี่ยว่าเขาจะมาปั่นจักรยาน
ไม่รู้
เพราะว่าพี่ใส่ทองมารวยมาก
ไปเอาจักรยานกันก่อนตอนแรก
โอเคอ่ะไป
นี่มาตัวเปล่ากันหมดเลยนะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
อ่ะ
แล้วการที่เราจะมาใช้ Facility ในนี้นะคะก็จะมีอันนี้ให้เดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งตอนเข้าไปว่าวิธีที่เราจะได้ snap ยังไงก็คือเอาบัตรประชาชนมา1ใบให้เขา register ให้ตึ๊ด แล้วเราก็ใส่เงินเข้าไปเสร็จเรียบร้อย ก็จะเข้าไปทุกอย่างที่ดื่มกินหรือว่าอะไรต่างๆข้างในนี้เราจะใช้ผ่านอันนี้หมดนะคะ
นี่ควรใส่แมสคิวนะถ้าเกิดจะใส่หน้ากากทรงนี้ หนีบหูขนาดนี้ ไอ้นี่มันกางเกงในผู้หญิงด้วยเนี่ย
อยากปะปั่นไหม้
ได เป็นเอาไว้ register ก่อนตอนคนมาก็
มีบัตรใบขับขี่หรือเปล่าคะ
บัตรอยู่ตรงนี้ครับแต่อยู่นี้ ครับพี่ไปเอาไหม
น่าจะอยู่ตรง
ไม่ค่ะไปเข้าค่ะ
เข้า
เข้าขอ snap ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเข้าปั่นจักรยานด้วยต้องใช้บัตรประชาชนลงทะเบียนนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
ต้องใช้
งั้นวิ่งแบบว่าหนึ่งค่ะ ควรจะต้องเข้ามาควรจะต้องติดบัตรประชาชนมานะคะ หรือไม่งั้นก็เป็น ID อะไรก็ได้ แต่เป็นบัตรประชาชนจะดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะมาแลก snap จากตรงนี้
แต่ว่า
เช่าตามส่วนกันส่วนกัน ตรงนี้ก็จะมีร้านน้ำผลไม้ refresh หลังจากขี่มาเฮ้ยน่ามากัน แล้วทุกคนจะชอบหมด
กินอะไร
ยิ่งถ้าขับผ่านถึงรอบหนึ่งได้นะ โอ้โหฟินมัน
รอบละกี่กิโลฮะ
ยังไม่บอก เออไม่แขนไม่แขนเอาคืนเอาคืน
จะเอาติดไว้ทำไมกันเนี่ย
ถ้าฟิล์มกับแพทริกอะจะมาขี่ตลอดอะก็แนะนำให้เติมเอาไว้ ร้านที่เราจะไปกันเนี่ยมันโอนได้ แต่ว่าส่วนมากอย่างเซเว่นอย่างทรูเนี้ยไม่ได้ต้องใช้ Snap
อันนี้เขาเอากลับบ้านเลยเหรอ
ใช่เพราะถ้าเติมเงินแล้วใช้ไม่หมดมันก็จะเหลือในนี้
ก็เหมือนที่เราไปที่ญี่ปุ่น
เขาแต่งงไงว่าเขาให้เลยเนี่ยโอ้โหลงทุนเยอะมากเลยเนี่ย
มาก
ไปไหนต่อเนี่ย
ไปทางนู้น
นี่เดินมาชั่วโมงกว่านะยังไม่ได้ปั่นเลย
แต่บรรยากาศมันดีนะที่เนี้ยคือแบบสดชื่น เหมือนปั่นอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยอะ
เหรอ
ขี้โมอันนี้ขี้โม สวัสดีค่ะ พี่จะเช่ารถ แล้วเราก็จะมาเลือกจักรยานไม่ใช่เลือกหรอกจริง ๆ เราได้รุ่นเดียวแหละเพราะเราไม่อยากขี่แบบจริงจังมากเราไม่ได้มืออาชีพ แต่เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำนะคะ ว่าที่นี่จะมีอะไรบ้าง
สำหรับพวกเราก็
มือโปรอย่างเรา
มีไอ้จักรยานไฟฟ้าไหมฮะ กดที่กดไหม วีลแชร์เอาวีลแชร์มาใส่ ไปเรื่อย
สรุปเราก็จะได้แต่สีเขียวใช่ไหมสีขาวนี่เหมือนกับสีเขียวไหมคะหรือว่าไม่เหมือน
สีขาวเนี่ยเป็น electric gear ค่ะ
อ๋อจะขับยากกว่าไหมคะ
ใช่ค่ะ คือมันต้อง control ได้ในระดับหนึ่งมันจะเป็นไฟฟ้าซึ่งมันจะผ่อนแรงเวลา
โอเคค่ะ โปรอย่างเราสีเขียวอย่างเดียวค่ะ
อืม
ไซส์ XS
XS เหรอฮะ
อย่างเรานะ
จริงๆอันนี้ไซส์นี้ท็อปฮิต คนใช้เยอะค่ะ ของพี่ก็น่าจะเป็นเบอร์ L
ได้ครับ
ของคุณพิวน่าจะเป็นเบอร์ M
แต่พี่เขาเรียกผิดนะ
เรียกว่า
เมื่อกี้บอกคุณฟิล์มวันนี้
ของคุณพิวน่าจะเป็นเบอร์ M
คุณฟิล์มอยู่นี่
ใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
คุณฟิล์มอยู่นี่
ไม่ใช่อ่ะ
ต้องบอกว่าพี่อยู่นี่คนนี้
เอาใหม่เอาให้เห็นหน้าเอาให้เห็นหน้าเขาปิดหน้าเขามองไม่เห็นคุณฟิล์มอันนี้คุณแพทริกดูหน้าด้วยค่ะคุณแพทริกค่ะ
Okay. Yeah. ชุดพี่นี่พร้อมมากเลยนะพี่นี่เป็นนักปั่นตัวยงตัวจริงมาก นี่ยังไม่นั่งก็ติดไข่แล้วนะ โอเค
คือสนามในแขกปิด 3 ทุ่ม
3 ทุ่มเขาก็ปิดแล้วค่ะเขาเคลียร์คนออกหมด
เรายังไม่ได้ขี่เลยอ่ะ ตาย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 
ชุดพี่แบบ smart มากนี่ยังไม่นั่งก็ติดไข่แล้วเนี่ย
ขวามือคือเบรกหลังซ้ายมือคือเบรกหน้าขวามือจะมีเกียร์ทั้งหมดเลข8 1ถึง8 1ก็คือเป็นเกียร์ low low คือเกียร์เบานะฮะ low
สำหรับเหมาะสำหรับ
ทางเรียบแล้วก็ขึ้นเนินแบบชันๆหน่อยอ่ะโป้งเบาลงชี้เกียร์หนักขึ้นแค่นี้เองครับ
ลองซ้อมๆกันนะ
นี่มีแต่ด้วยนะคันนี้
มาจริงปกติเขาต้องทำเอกสารก่อนนะ โอเคค่ะนี่การทำเอกสารนะคะก่อนที่จะไปรับรถก็จะต้องเซ็น2ที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีบัตรประชาชนเนาะ
มีบัตรประชาชนไว้1ใบค่ะ
โอเคครับก็ การปั่นจักรยานนะฮะให้หายใจสะดวกนะฮะก็ต้องใช้แมสคิ้วนะครับผม
มีวิธีการจ่ายเงิน
มันจะทำให้คุณปั่นจักรยานไวขึ้นนะครับแล้วก็
สแกน
สามารถ
สแกนดีกว่า
แรงเนี่ยจะไม่ตกเลยถ้าใส่แมสคิ้วเกี่ยวปะวะเนี่ย
จริงๆก็จ่ายตังค่าจักรยาน4คันแต่ว่าเราอะวางมัดจำเราต้องวางมัดจำคันละ1,000แต่ว่าเดี๋ยวเราออกมาเราจะได้มัดจำต้องเป็นเงินสดแต่การจ่ายเงิน ค่าเช่าจะเป็นการโอนผ่านแบงค์หรือว่า Snap เท่านั้นไม่รับเงินสดค่ะ วันนี้เจ๊จะพาลุย ไปกัน ไม่บอกฟิล์มแล้วให้นัดคนขับเขาไปเลยอีกครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมง
นี่ยังไม่นั่งก็ติดไข่แล้วเนี่ย กางเกง
นี่เราน่าจะไปขี่ที่สวิสมั้ง
เสื้อ
เฮ้ยจุดเรียกรถอยู่ไหนไม่ไหวแล้ว จริง
ปวดขา
จริงจริง ปวดขา
อ่อนแอไปไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่อนแอก็แพ้ไป
ตายตาย
บ้า5 กิโลตาย
นี่ยังไม่ถึงโลเลยเนี่ย
โลครึ่ง3 โล
ตาย
ไปถึงสนามยังไม่เรียกรถให้ถึง20 กิโลก็ทำให้ได้23 กิโลไม่แข่งเอาคืน เอาคืน
ที่จุดพักรถคุณอยู่ไหน
5 กิโล
ตาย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 
บ้า 5 กิโลตาย
ตาย ก็ ผู้แพ้นะฮะก็ต้อง นั่งรถกลับไปก่อนนะครับ คงไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือผมนั่นเองนะครับ ให้พี่ Kwang นะครับกับพี่แพทริกเขาตะลุยต่อไปนะครับเก่งจริงๆยอมแพ้ครับ
แต่พี่ Kwang อ่ะ ไหนไหนไหน ฮัลโหล
ครบ 32 ประการ แต่เหลือแค่ 2 คนประเด็น
ยอมแพ้ครับ
อ่อนแอก็แพ้ไป
มีแต่พวกเราที่แข็งแรง <laughs> แข็งแรงมากเลย
นับถือเขานะเข้ามารอบแรก
เท่าไหร่นะฮะ
23.25
โอ้ my gosh ผมเข้าใจว่าโอเคน่าจะประมาณ5 โลเดินประมาณ4 รอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
รอบละกี่กิโลฮะ
ยังไม่บอก
พี่ Kwang ดูแบบว่าดู firm มากเลยอะ
เมื่อกี้นี้มีคนหนึ่งเขาปิดไปแล้วใช่ไหมเขาหนีกลับไปก่อน
ผู้แพ้นะฮะก็ต้อง นั่งรถกลับไปก่อนนะครับ
5 กิโลแรกขอเมาส์แบบหนึ่ง
ฮะทำไมฮะเป็นไงฮะ
5 กิโลแรกคือเราก็ไปรออยู่ที่กิโล5กว่าๆที่ที่พักใช่ป่ะเฮ้ยทำไมมันนานขนาดนี้ยังมาไม่ถึงสักพักจ้ารถ แมวเงี้ยว
แมว
มีรถมารับรถพยาบาลมารับกลับไปก่อน
ไม่ไอเราก็คิดว่าเอ้ยทำไมขับช้าจังวะเพราะว่าปกติผมขับมาคู่ขนานกันแล้วก็เขาก็ปรับเกียร์ change เกียร์อย่างเงี้ยแล้วก็เขาไปไวมาก
แล้วเราบอกว่าใครจะไปถึงกิโลละกิโลที่ 5 ก่อนที่พักแรก ปรากฏว่าเราก็ไปรออยู่นาน
ผมไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือผมนั่นเองนะครับ
ไม่เคยรู้เลยว่ามีอะไรดีๆแบบนี้ด้วยแล้วก็นอกจากมีสนามปั่นจักรยานมีสนามวิ่งข้างๆด้วย
ใช่ใช่ใช่สนามวิ่งข้างๆก็สำหรับคนที่ไม่ชอบปั่นใช่แต่อันนี้คือเข้าไปแล้วออกไม่ได้ no return นอกจากเรียกรถไปรับได้อย่างเดียว
อ้าวเยอะๆอีกเหรอ
ผมไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือผมนั่นเองนะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP 1 ของ Kwang with แล้วเทปหน้าหรือเทปต่อๆไปอยากให้เป็น Kwang with อะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะคะว่าจะ with who หรือว่า with สิ่งของหรืออะไรต่างๆ นานาได้หมดเลยค่ะ
ทางช่องเลยนะครับ ชื่อช่องอะไรนะ
Kwang with
Kwang with นะครับอย่าลืมนะครับกด
Kwang
subscribe like share นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง
กดตามกันด้วยนะ ถ้าเริ่มพอมาถึง5โมงไปเอาจักรยานนู่นนี่นั่นเริ่ม5โมงครึ่งนะ แล้วไปจบที่ประมาณเนี่ยทุ่มหนึ่งก่อนทุ่มอ่ะ เออนั่นแหละกำลังจะสวยงามเพราะมันได้ทั้งกลางวันกลางคืนใช่ปะแต่วันนี้เราลงอ่ะจะทุ่มหนึ่งแล้วนะแล้วสองคนนี้เป็นคนล่ำไรจริงๆนะ ล่ำไรปะ
Is that what came between us, or did we do this on our own? So how do we Here. I'm asking myself why I'm so caught up. Better if we do this on our own.